ก็ในช่วงนี้ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกออกไปวิ่งข้างนอกนะครับ ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะ กังวลเรื่องของความเสี่ยงนะครับที่จะออกไปข้างนอก อาจจะมีความเสี่ยงในการรับเชื้อ ก็ อย่างผมก็เหมือนกันผมก็ กังวลเหมือนกันว่าออกไปข้างนอก ก็กังวลว่าจะมีความเสี่ยงในการรับเชื้อก็ พอดีเคยฝึกกับโค้ชเป้านะครับปัจจุบันก็ยังฝึกกับโค้ชเป้าอยู่นะครับ ก็ วิ่งไม่ได้ไม่กล้าออกไปวิ่งข้างนอกก็เลย เอาท่าที่โค้ชเป้าเคยสอนเราเนี่ยเอามาใช้นะครับก็จะไปเอาท่าดิว กับท่า เสริมความแข็งแรงของโค้ชเป้าเนี่ยที่โค้ชเป้าเอามาฝึกอยู่ประจำนะครับผมก็เอามารวมกันนะครับเอาท่าดิว5ท่าแล้วก็ท่าเสริมความแข็งแรง5ท่านะครับ ก็แบ่งเป็นชุด1ท่า1ท่าดิวกับ1ท่าเสริม1ท่าดิวกับ1ท่าความแข็งแรง ก็เป็น1ชุดนั้นท่าดิว5ท่าท่าความแข็งแรง5ท่าก็ทั้งหมดเป็น5ชุด5ชุดเท่ากับ1เซตผมก็จะเล่นไปอย่างเงี้ยครับ เล่นเข่าต่ำสัก1นาที แล้วก็ดันพื้น10ครั้งนะครับเข่าสูง1นาทีหรือ30วิก็ได้แล้วก็ซิทอัพ20ครั้งนะครับ แล้วก็ท่าดีดส้นนะครับ1นาทีแล้วเล่นกล้ามหลัง20ครั้งแล้วก็เอา skip A นะครับ มารวมกับ skip A 1นาที หรือถ้า skip ก็ได้ครับ ไม่ต้องเป็น skip A แล้วก็ skip A skip 1นาทีนะครับมารวมกับกล้ามด้านข้างซ้ายขวาข้างละ10นะครับ ท่าเตะหน้ามารวมกับท่า burpee 15ครั้งอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเลยนะ กล้องมืด ท่าแรกก่อนเข่าต่ำ1นาทีนะครับเริ่มเลยเข่าต่ำ เอาต่ำ1นาที ทำอยู่กับที่ครับไม่จำ ไม่เคลื่อนที่ อยู่กับที่ จังหวะยังไม่ต้องเร็วก็ได้ครับช้าๆไปก่อน 1 นาทีแล้วนะครับ ผมก็จะต่อด้วย ดันพื้น10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วก็ต่อด้วยเข่าสูง1 นาทีนะครับ ไม่ต้องเร็วครับ ฝึกจังหวะให้ต่อเนื่องไปก่อน ถ้าเราทำหลายเซตไม่ต้องเร็วนะครับเพราะว่า เราดูจังหวะตัวเองก่อนนะครับ ในเซตแรกๆก็หาจังหวะไปก่อน เสร็จแล้วก็ต่อด้วย ซิทอัพ 20 ครั้ง ซิทอัพใช้เข่าเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20นะครับ สองท่าแล้วนะครับ ต่อไป ส้น มองไม่เห็น มันมืดจัง ต่อไปส้นครับ เริ่ม โอเคครบ1 นาที นะครับ ส้นแล้วต่อด้วย เล่นกล้ามเนื้อหลังนะครับ ก็คว่ำหน้าลงไปเลย คว่ำหน้าไปนะครับยกมือขึ้นมา อย่างนี้ นะครับแล้วยกหลังขึ้นมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 20 ครั้งนะครับ ต่อไป ถ้า skip คืออะไร มันคล้ายๆเข่าสูงครับแต่ว่าเราจะเป็นจังหวะ ลักษณะนี้ นะครับ โอเค skip 1 นาที เริ่ม skip ใช้กระตุกเข่าขึ้นมานะครับ โอเค1 นาทีนะครับ ต่อไป กล้ามข้างซ้าย10ขวา10เริ่มจากข้างซ้ายนะครับ นอนหงายก่อน นอนหงายแล้วก็ ยกขาซ้ายขึ้นมา ไขว้มาทางข้างหน้า เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วตัวจะแคงอยู่อย่างนี้ ถ้าใครไม่ชำนาญ เอามือวางข้างๆแล้ว เลยยกตัวขึ้นมานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเปลี่ยน สลับข้างขวาบ้าง นอนหงายครับถ้าข้างขวาก็ ยกขาขวาเข้ามาค่อมมาข้างหน้าไขว้วางหน้านะครับแล้วตัวจะแคงนะครับ เอามือหรือแขนวางไว้ข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นมาให้ รู้สึกว่า บริหารเอวครับเอวก็คือกล้ามข้างหน้าข้างลำตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5โอเคต่อไป กล้องดับปะเนี่ย โอเคไม่ดับ โอเคต่อไปท่าเตะหน้านะครับ1 นาที โอเค ครบ1 นาทีนะครับ แล้วก็จบด้วยท่าเบอร์ฟี่15 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค โอเคครบ15นะครับ5ท่า นะครับอันนี้นับเป็น1เซต เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครทำแล้วเหนื่อยเนี่ย ก็ ให้ลดเวลาลงมาเหลือ สัก30วิก็ได้นะครับ แล้วก็ ท่าไหนที่มันเยอะเนี่ย เกิน10ครั้งอ่ะ ก็ลดลงมาเหลือแค่ท่า10ครั้งก็พอนะครับ ลองทำดูแล้วยังไม่ต้องเร่งนะครับ ให้ ร่างกายอ่ะระบบ เรียกอะไรอ่ะ ให้ระบบแอโรบิกของร่างกายอ่ะมันยังได้ทำงานอยู่นะครับ เวลาเรากลับมาวิ่งเนี่ย ร่างกายเราจะได้ไม่ต้องปรับตัวมากนะครับ บางคน พอห่างเรื่องของแอโรบิกไปนานเนี่ย ระบบต่อเนื่อง การซ้อมอ่ะ มันก็จะหายไปนะครับ ก็ลองดูนะครับเพราะว่า ผมก็ใช้ วิธีนี้อยู่นะครับจริงๆอ่ะผมใช้มากกว่านี้ ผมที25เช้ารอบนึงเย็นรอบนึงแล้วก็มาเสริม พวกเล่น บอดี้เวทเอานะครับลองดูนะครับ